โลกมีความหมาย
อยุธยา ปลายทางของทัวร์ดวลเพลง จุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ใหม่ในวงการลูกทุ่งไทย ค่ำคืนวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองแห่งประวัติศาสตร์ ที่เคยเป็นราชธานีเก่าแก่ของสยามกว่า 400 ปี เมืองที่เก็บงำเรื่องราวของการรบ การค้า และการสร้างสรรค์วัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่หลายร้อยปีกำลังจะมีเรื่องเล่าใหม่ที่ถูกจารึกเพิ่มลงไปอีกหนึ่งบท เรื่องเล่าที่ไม่ใช่ของนักรบผู้กล้าหาญไม่ใช่ของกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ แต่เป็นเรื่องราวร่วมสมัยที่สะท้อนพลังของสามัญชน นั่นคือเรื่องราวของเด็กตัวเล็กๆที่มาจากเวทีเปิดหมวก และเป็นเรื่องราวของเวทีประกวดลูกทุ่งรายการหนึ่ง ที่เริ่มต้นจากจอโทรทัศน์ช่องเล็กๆ แต่บัดนี้กำลังขยายตัวจนกลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคม และวัฒนธรรมระดับภูมิภาคอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ คือจุดจบของทัวร์ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร 4 จังหวัด ซึ่งได้เดินทางผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยความคึกคักและเสียงเชียร์ เริ่มต้นจากชลบุรี ปทุมธานี โคราช นครราชสีมา และมาสิ้นสุดที่จุดหมายปลายทางสุดท้ายคืออยุธยา แต่ทว่าในสายตาของนักวิเคราะห์สื่อบันเทิงและผู้สังเกตการวัฒนธรรม นี่ไม่ใช่เพียงแค่จุดจบของฤดูกาลทัวร์ แต่เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในวงการลูกทุ่งไทยอย่างแท้จริง การปิดฉากที่อยุธยาจึงไม่ใช่แค่คอนเสิร์ต แต่คือการประกาศศักดาของวัฒนธรรมที่ปรับตัว และหาพื้นที่ยืนใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง เวทีภาคสนามที่สร้างอำนาจใหม่ในวงการลูกทุ่งไทย การกลับมาของปฏิสัมพันธ์แบบจับต้องได้ รายการดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรถูกมองว่า เป็นภาคสนามที่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดในรอบหลายปีของวงการเพลงลูกทุ่งไทย หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้กิจกรรมทางวัฒนธรรมและดนตรีต้องจำกัดอยู่บนพื้นที่ออนไลน์และโทรทัศน์เป็นหลัก เวทีสัญจรนี้คือการพาเอาศิลปิน ผู้ชม แฟนคลับ และแก่นแท้ของวัฒนธรรมลูกทุ่งไทย กลับมารวมตัวกันแบบจับต้องได้อีกครั้ง การได้เห็นเหงื่อของศิลปิน การได้ยินเสียงปรบมือจริง ๆ และการได้ร้องเพลงพร้อมกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวนั้น คือประสบการณ์ที่สื่อดิจิทัลไม่สามารถมอบให้ได้อย่างสมบูรณ์ งานทัวร์ทั้ง 3 จังหวัดที่ผ่านมาได้สร้างสถิติใหม่ งานชลบุรีก็สะท้อนพลังของกลุ่มคนทำงานในภาคอุตสาหกรรม งานปทุมธานีที่จัดขึ้นสร้างความฮือฮาด้วยยอดผู้เข้าชมที่เกินความคาดหมาย แสดงให้เห็นถึงความกระหายในดนตรีสดของคนในพื้นที่ งานโคราชซึ่งเป็นประตูสู่ภาคอีสาน และเป็นแหล่งกำเนิดของศิลปินลูกทุ่งจำนวนมาก ได้รับการบันทึกว่ามีผู้ชมสูงที่สุดเท่าที่ทัวร์เคยจัดมาในอดีต ตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งของรากฐานลูกทุ่งในภูมิภาคนี้ การมาถึงของอยุธยาจึงไม่ใช่แค่การจัดงานเฉยๆ แต่เป็นการปิดฉากหนึ่งซีซั่นที่เต็มไปด้วยความหมายเชิงสถิติ และเชิงสัญลักษณ์ เพราะณจังหวัดสุดท้ายนี้ เวทีจะทำหน้าที่เป็นมากกว่าแค่คอนเสิร์ต แต่คือบทสรุปของความนิยมระดับชาติที่ถูกสะท้อนผ่านการรวมตัวของมหาชนจากทุกสารทิศ การจัดทัวร์ในลักษณะนี้ได้ตอกย้ำว่า ลูกทุ่งไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงเพลงในวิทยุ หรือในแอปพลิเคชันเท่านั้น แต่เป็นพิธีกรรมทางสังคมที่ผู้คนต้องออกมาเข้าร่วม แบ่งปันและสร้างความทรงจำร่วมกัน พลังของการกระจายตัวไปสู่ท้องถิ่น Decentralization ได้สร้างสมดุลใหม่ให้กับวงการเพลงที่ไม่ได้ผูกขาดอยู่กับเมืองหลวงหรือค่ายเพลงใหญ่อีกต่อไป ปรากฏการณ์ต้นข้าวฟีเวอร์ จากคนดูริมเวทีสู่พลังมหาชนที่ขับเคลื่อนวัฒนธรรมลูกทุ่ง ท่ามกลางศิลปินที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพกว่าก้างชีวิตในทัวร์นี้ หนึ่งชื่อที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป และเป็นชื่อที่ได้กลายเป็นหัวใจหลักของการพูดถึงทัวร์สัญจรครั้งนี้คือ ต้นข้าว สุปรียา เด็กหญิงวัยเพียง 13 ปี ผู้เป็นตัวแทนของความฝันที่เริ่มต้นจากความธรรมดา เธอเคยเป็นเพียงเด็กที่ร้องเพลงเปิดหมวกริมถนนเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพและทำตามความฝัน จนกระทั่งเธอได้เข้ามาสู่เวทีประกวด และวันนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของทัวร์ทั้ง 4 จังหวัด ปรากฏการณ์ต้นข้าวฟีเวอร์ได้แผ่ขยายไปทั่วประเทศ และเป็นแรงดึงดูดสำคัญที่ทำให้ผู้ชมเดินทางมายังสถานที่จัดงานในแต่ละจังหวัด กระแสความนิยมของต้นข้าวในโลกออนไลน์กำลังสูงที่สุดในรอบเดือน ไม่ใช่แค่จำนวนผู้ติดตาม แต่เป็นระดับการมีส่วนร่วมที่สูงลิ่ว ทุกคลิปการแสดงของเธอถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็ว พร้อมด้วยคอมเมนต์ที่ชื่นชมในเสียงจริง และความพยายามของเธอ การมาถึงของทัวร์ที่โคราช ชลบุรี ปทุมธานี และโดยเฉพาะการปิดทัวร์ที่อยุธยา ถูกคาดหมายว่าจะใหญ่ที่สุดในแง่ของจำนวนผู้ชมและการสื่อสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เนื่องจากแฟนคลับจากหลายจังหวัดได้วางแผนมารวมตัวกันในวันสุดท้ายนี้ เพื่อแสดงพลังสนับสนุน นักวิจัยด้านวัฒนธรรมลูกทุ่งได้ให้ความเห็นที่น่าสนใจไว้ว่า ต้นข้าวไม่ได้ดังเพราะดราม่าหรือการสร้างเรื่องราวที่เกินความจริง แต่ดังเพราะคนดูมองเห็นความจริงในตัวเด็กคนนี้ ความจริงในที่นี้หมายถึงการแสดงออกถึงพรสวรรค์ที่บริสุทธิ์ การฝึกฝนที่ไม่ย่อท้อ และความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์เพลงลูกทุ่งได้อย่างลึกซึ้งเกินวัย ความสำเร็จของต้นข้าวคือการยืนยันว่า เวทีลูกทุ่งยังคงเป็นพื้นที่แห่งโอกาสสำหรับคนที่มีความสามารถ และมีความมุ่งมั่น โดยไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนสูงหรือการสนับสนุนจากค่ายใหญ่ตั้งแต่ต้น ปรากฏการณ์นี้ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการเพลงลูกทุ่ง ว่าความจริงใจคือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในยุคที่ผู้คนถูกกระหน่ำด้วยเนื้อหาที่ปรุงแต่ง คำพูดของนักวิจัยนั้นสะท้อนความจริงที่เกิดขึ้นจริงในทุกจังหวัดที่ผ่านมา และจะสะท้อนแรงที่สุดในอยุธยา ซึ่งจะเป็นการประทับตราอย่างเป็นทางการว่า ต้นข้าว สุปรียา ได้ก้าวขึ้นสู่การเป็นศิลปินระดับชาติอย่างเต็มตัวแล้ว อยุธยาคือจังหวัดที่เหมาะกับการปิดทัวร์ที่สุด การผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์และปัจจุบัน ในเชิงการวิเคราะห์กลยุทธ์การจัดงานและการตลาด การเลือกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นจังหวัดปิดทัวร์นั้นเป็นไปอย่างชาญฉลาด และมีเหตุผลสนับสนุนถึง 3 ประเด็นสำคัญ ที่ส่งผลต่อความสำเร็จของงาน ประเด็นที่ 1 เมืองศูนย์กลางภาคกลางและภูมิภาค การเดินทางง่ายที่สุด อยุธยาตั้งอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่เป็นศูนย์กลางของภาคกลาง และสามารถเดินทางเข้าถึงได้ง่ายจากหลายจังหวัดรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นสระบุรี อ่างทอง ลพบุรี ปทุมธานี หรือแม้แต่กรุงเทพมหานคร เครือข่ายถนนและระบบขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมทำให้แฟนคลับจากทุกสารทิศสามารถเดินทางเข้ามารวมตัวกันได้อย่างสะดวกสบาย สิ่งนี้เพิ่มความเป็นไปได้สูงมากที่ การรวมตัวครั้งใหญ่ที่สุดของแฟนคลับและผู้ชมตลอดทั้งซีซั่นจะเกิดขึ้นที่นี่ทำให้เกิดภาพความยิ่งใหญ่ที่สามารถนำไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ และสรุปความสำเร็จของซีซั่นได้อย่างทรงพลัง ประเด็นที่ 2 ตลาดสุวรรณเกลี้ยงทองเป็นพื้นที่เปิดโล่งที่รองรับคนจำนวนมาก และเอื้อต่อการถ่ายทำมันเป็นพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับผู้ชมได้จำนวนมาก ในขณะเดียวกัน แสงและระบบหลังคา ตลอดจนพื้นที่หน้าเวที ถูกออกแบบให้ถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอได้ดีสำหรับการออกอากาศ และสำหรับการแชร์บนโซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบัน เหมาะสมอย่างยิ่งกับการเป็นตอนปิดท้ายที่จะถูกแชร์และกลายเป็นไวรัลทั่วประเทศ ภาพมุมกว้างของผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาเต็มพื้นที่ จึงเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในการสรุปความสำเร็จของรายการ ประเด็นที่ 3 เป็นจังหวัดที่มีรากวัฒนธรรมศิลปะพื้นบ้านหนักแน่น อยุธยาเป็นดินแดนแห่งศิลปะวัฒนธรรมชาวบ้านที่ผสมผสานระหว่างความเป็นเมืองเก่า และความร่วมสมัย การมาจัดทัวร์ในอยุธยาจึงเป็นการเชื่อมโยงวัฒนธรรมลูกทุ่งสมัยใหม่ เข้ากับรากเหง้าดั้งเดิมของดนตรีไทยพื้นบ้านได้อย่างกลมกลืนที่สุดในปีนี้ ภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมของอยุธยา เอื้อให้การจัดทัวร์ลูกทุ่งมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การแสดงดนตรี แต่เป็นการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมที่ผู้คนเป็นเจ้าของ ทุกองค์ประกอบเหล่านี้เอื้อให้เกิดภาพจำใหญ่ The Grand Image ซึ่งจะเป็นภาพที่ปิดซีซั่นอย่างทรงศักดิ์ศรีและเป็นที่จดจำในหน้าประวัติศาสตร์วงการลูกทุ่ง
สนุกมากขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วยถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้า
โลกมีความหมายจากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน